สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับลีกตุรกีเลกแรกครับ ซึ่งซาราเย่ต้องแข่งกับทีมไอดินครับผม โดยทีมซาราเย่มีผู้เล่นสาวไทย 2 คนด้วยกันนะครับ ก็คือเพียวอัจฉราพรคงยศ และก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีครับ และในแมตช์การแข่งขันแมตช์นี้นะครับทำให้ฝรั่งชาวต่างชาตินะครับผมตกตะลึง 2 สาวไทยนะครับ 18-19 อัจฉราพรคงยศ บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีแบกทีมครับผม โดยทั้งทีมนะครับทำคะแนนเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับผม ถ้าทุกคนไม่เชื่อมาดูสถิติกันเลยครับ โดยสถิติการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกตุรกีนะครับระหว่างซาราเย่กับไอดินนะครับ ซึ่งทีมซาราเย่เนี่ยแพ้ไป 1-3 เซตนะครับ ในส่วนของหมายเลข 18 นะครับ เพียวอัจฉราพรคงยศได้คะแนนทั้งหมด 15 คะแนนนะครับ แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ 16 คะแนน ทุกคนจะเห็นนะครับว่า 2 สาวไทยเนี่ย 15 คะแนน 16 คะแนนนะครับ สูงสุดของทีมครับผม ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของทีมซาราเย่เลยนะครับ และในแมตช์ก่อนๆนะครับพี่เพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยก็จะเป็น best score นะครับ และวันนี้ก็มาถึงวันที่น้องคนเล็กนะบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเป็น best score บ้างนะครับ ไปดูไฮไลท์การทำคะแนนเล็กๆน้อยๆของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีในแมตช์นี้กันเลยครับ ไปกันเลย
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high.